หือ
เออ
ผูกคอตายอยู่
เชือกผูกเชือกผูกคอตายเขาเจ้าก็บ่รู้จักนำเขาเจ้าดอก
ผูกคอตายอยู่ไส
บ้านบงบ่
เสียผูกเสียผูกคอตายอยู่ไสวะ
อือ จักอยู่บ้านใดล่ะเขาเจ้าให้มา อั่น ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
อือ ได้มาห้าศูนย์สี่ บัดนี้เลาบ่ซื้อนำเขาเจ้าดอก เขาเจ้าได้มาก็ได้
ครับ
มันละไปออกสี่ศูนย์สี่ ข้างล่างมันก็ออกสี่ศูนย์เนาะ
อืม
ผั้นไปซื้อสิบสี่
แม่น ตัดเด็ดบ่ตัดเด็ดสองตัวใต้ดินนะแม่เว้ย
บ่ อั่น บ่ซื้อนำเขาเจ้าดอกตัวนี้เลขออกแล้วจั่งรู้จักนำเขาเจ้า
ครับผม
อืม
แล้วแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งคือว่าได้ยินข่าวว่าปีหน้าจ้างหมอลำมานั่นบ่
โอ๊ย บ่มีจักเที่ยดอก
เอ้าเห็นเห็นพ่อใหญ่อันนั้นเว้าให้ฟังแหมอันพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สางแหม
พ่อใหญ่ใดล่ะ บ่บ่บ่
บ้านบ้านบ้านหนองกุงแหมเพิ่นเป็นอปพลแหมเลาว่า
อือบ่ บ่ได้
อันแม่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นจะจ้างมาจองหมอลำแล้วปีหน้าเพิ่นว่าหั้น
บ่ได้ว่าจักเที่ยดอก ก็ได้ทำบุญทำศีลนำเขาเจ้าหั้นล่ะ
แม่นบ่
ก็มา
อืม
เฮ็ดบุญกฐิน มา อั่น เป็นกกบุญกฐินให้เขาเจ้าแหน่ ก็มาสร้างไอ้
อ๋อ
ศาลาอยู่วัดบ้านเรา อั่น มุง อั่น พระพุทธรูปใหญ่หั้นแหน่
ครับผมเนาะครับเนาะ
ก็หมดไปแสนกว่า
แม่เพิ่นเคยถูก
แนวเราก็
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับผมงวด
รางวัลที่หนึ่ง อืม
อือ
งวดหนึ่งแม่ถูกงวดใดครับสองสองแปดห้าบ่
สองแปดห้าบ่
สองแป ห้าแปด
สองห้าแปด
สองห้าแปด
อืมสองห้าแปดนะครับ
อืม ไปได้มาทางใดแม่
เอาลูกหั้นน่ะเขาว่าจั่งซี้
ป๊าด
อั่น อีแม่ว่าซั้นคันบ่อยู่นั่น
รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ใบหนึ่งติ
อีแม่ซื้อเลขหกห้าแปดให้แหน่เด้อว่าซั้น
ครับ
อืม
บัดนี้ผู้หลานไพร่อยู่นำบัดเลยว่าแม่แม่ข้อยเอาแล้วล่ะหกห้าแปดมีสองใบหนึ่งข้อยสิเอาให้อาเสานำว่าซั้น เออ ก็เลยบอกเขาเจ้าว่า
ครับ
เออ คันมีห้าแปดนั่นเอาให้แม่จักใบแหน่ บอกผู้เพิ่นขายหั้นล่ะ
ครับ
อืม
เขาเลยเปิดไปเขาเลยไปพ้อ เขาเลยว่ามีอยู่เดะล่ะแม่สองห้าแปดสองใบเดะ แม่เอาเบิดทั้งสองเนาะ
<laughs> เอาใบเดียว
แม่ แม่ก็เลยว่า โอ๊ย แม่ก็บ่เคยซื้อนี่ล่ะ มื้อที่เที่ยที่สองว่าซั้น
ครับ
อืม
เที่ยก่อนว่ามันสุย ซื้อเก้าสี่มันไปออกหกสี่ว่าซั้นว่าหั้นน่ะ
เป็นคู่บ่แม่อันสองใบหั้นคู่บ่
ครับ
อั่น มันมีคู่อยู่แต่ว่าหั้นเอาใบเดียว
น่ะเห็นบ่
อ๋อมันมันมีคู่กับใบเดียวบ่หรือว่า
แม่เอาใบเดียว บ่
อ่าบ่มีคู่เลย
เป็นคู่คือกันเลย
บ่มีคู่เลย
คู่สองห้าแปดมีคู่หนึ่ง
อ่ะแสดงเอาอีกใบหนึ่งสิไปตกไสน้อวะ
จักแหล้วอีใบ
ตกบ้านอันนั้น บ้านอั่น
อันนั้น เอ้โคกเอียงโคกทั้งหุ่นอ่ะ
มันโคกสี
บ้านโคก
โอ
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
เออเออ บ้าน้โคกศรี
มันคงสี
เออเห็นเห็น
สีน่ะ
เออใบหนึ่งไปออกใบหนึ่งไป
ข่าวอยู่
อ๋อ
ตกหั้น
โอ้เป็นคู่กับแม่แม่นบ่แม่ก็บ่เอาเบิดสองใบ
อืม
ก็โอ๊ยข้อยบ่เคยซื้อจักเที่ยนาง
เนาะสิบสองล้าน
หัว
โอ
แม่นแม่น
แต่ซื้อ
้
ซื้อเที่ยแรกหั้นใบเดียวก็ยังว่าเก้าสี่มันไปออกหกสี่
ครับ
บัดเที่ยสองมาเลยมาซื้อสองใบ
อืม
พั้นซื้อ อั่น แปดห้าสองใบหนึ่งว่าเลขเข้าทรงเขาเจ้า
ครับผม
อืมค่ะ
ก็เลยได้ซื้อนำเขาเจ้า บัดนี้มาได้ยินลูกเว้านี่ก็เลยว่า เออ ว่าแต่ห้าแปดท้ายเอาให้แม่โลด ตัวใดก็ช่าง ตัวหน้ามันว่าซั้น
ค่ะ
เอ้า มันมีสองห้าแปดเดะล่ะแม่ว่าซั้น เออ สองห้าแปดก็เอาโลดใบเดียว เอาสองใบซะว่าซั้น ผู้ขายก็ได้คุ้มอยู่
<chuckles>
ครับ
แนวเราก็บ่เคยซื้อเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ๊ย ใบเดียวก็เอาล่ะบัก อั่น หล้าเอ้ย พอได้ อั่น ถูกเลขท้ายนำหมู่ ค่าเขาได้ห้าแปดแม่ก็สิได้นำเขาว่าซั้น ได้ใบเดียวก็เอาดอก ว่าซั้น
ครับ
จ้า
มาได้ยินเขาถือบัดนี้เขาถือเขาละซื้อหวยใต้ดินแม่หั้นบ่ซื้อบัดนี้
อืม
ป๊าดสูอย่าเว้าเด้อสูคันกูซื้อกูสิถูกทั้งสามตัวพู้นเลขกูสองห้าแปดแหมว่าซั้นมัน <laughs> บ่ว่าเจ้าของสิถูกลอตเตอรี่เดะ
อ๋อ
ครับ
เออค่ะ
แม่ก็ซื้อสองห้าแปดว่าซั้นว่า
อืม
ก็อยู่ในกระเป๋าก็บ่ออกมาเดะเขาเว้าก็บ่ออกมาเขาก็ม่วนของเขาอยู่หั้นล่ะบัดผู้หลานบัดนี้เข้าโรงเรียนน่ะพวกอั่นเรียนหนังสือน่ะหลานสาว
จ้ะ จ้ะ
แม่ยายว่าซั้นเอามาเบิ่งมันกันนะแม่ยายถูกสามตัวหลังล่ะสามตัวหน้ามันสิบ่แม่นของแม่ยายบ่ว่าซั้นมันว่า
ครับ
<chuckles> ค่ะ
แม่ยายก็เลยเข้าไปในเรือนไปจกออกมาให้เบิ่งจกมาให้เบิ่งเพิ่นก็เลยคำจั่งซี้ล่ะสีคุ้นๆจั่งใดแม่ยายก็ถูกรางวัลที่หนึ่งคักคักว่าซั้นบ่เว้าแรงดอกเว้าค่อยค่อย
ครับ ครับ
ถูกคักคักล่ะแม่ยายว่าซั้นแม่ยายห้ามตกใจเด้อว่าซั้น
<chuckles>
ครับ
มันบ่ทันได้ตรวจได้หยังเดะมันเว้าไปหั้นน่ะ
<chuckles> จ้ะ
ครับ
โอ้ยอีหล่าแม่เกิดมาจนเฒ่าปานนี้แม่ก็บ่เคยได้ยินแม่มึงหั้นน่ะซื้อเป็นกำก็บ่เห็นถูกจักเที่ยก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้โดนเติบมาคิดว่ายายยาย
<chuckles>
ยายยายยายถูกรางวัลที่หนึ่งแหม
ป๊าด
มึงสิมาตั๋วกูเฮ็ดหยังเด้อปาน
เออ
ปานเป็นหยังคือมาตั๋วยายมันบาปเดะยายซั้นยายตั้งใจดีดีไว้เด้อแม่นอีหลีเดะยายแม่นอีหลีว่าซั้น
อา <chuckles> เออ
เว้าจั่งใดก็บ่เชื่อหลานแหม
<chuckles> จ้ะ
ครับผม
เอิ้นใส่แม่บัดนี้
บัดนี้บัดนี้ผู้แม่เพิ่นดีใจกับเพี้ยนเพิ่นอยู่พู้นล่ะเพิ่นถูกห้าพันหนึ่งดอกกับเลขหน้า
<chuckles>
ใบหนึ่ง
ครับ
จ้ะ อืม
เพิ่นก็ฟ้อนอยู่พู้นล่ะเพิ่นเลยร้อง
แม่เราขึ้นเงินจักได้จักบาทขึ้นเงินล่ะ
นี่
ได้พอหกล้านบ่
ฮะ
เวลาเราไปขึ้นเงินน่ะ
อันใดเกาะ
ลอตเตอรี่แหม
ขึ้นเงินได้พอหกล้านบ่แม่
ได้พอ ได้พอหกล้านบ่
เอาเขาก็หักของเราไปสามหมื่นเด้
ป๊าดขึ้นธนาคารนี่บ่
อ๋อ
บ่แล้วพู้นไปพู้น
กรุงเทพพู้นแหล้ว
ส่งไปกรุงเทพพู้นน่ะ
บ่เพื่อผมอั่นถูกหั้นนะ ผมจะ ผมเว้าไว้นะ <laughs>
อยู่นี่อั่นอยู่นี่เขาเจ้าบ่ขึ้นให้ดอกเขาเจ้ามีแต่รางวัลที่สอง
<laughs> บ่
เพื่อผมถูกหั้นนะ
อ๋อ
ผมจะได้ขึ้นถูกหั้นนะเออ
เราต้องไปสลากใหญ่กรุงเทพพู้น นนท์พู้นบ่
<laughs> ผม ผมถามไว้เผื่อไว้
เพื่อผมถู
เผื่อผมถูกรางวัลที่หนึ่งหั้นนะ
กติ
ผมจะ ผมถามไว้นะ
เอา ไปนะแม่แม่ขนาดเขาว่าแม่ถืออยู่นี่แม่ว่าสั่นเด้บัดไปฮอดกองสลากเขาให้ไป
ครับ
จ้ะ
เซ็นชื่อแม่สั่นแม่เพิ่นให้หลานเซ็นให้แม่เพิ่นว่าอีหล่าเขียนชื่อให้แม่แหน่อันแม่ว่าซั่นเด้ผู้หลานอยู่พุ่นก็ได้แม่ให้ไปแกล้งกันความเด้อว่าซั่นเด้อย่าเก็บไว้ว่าซั่น
อือ
อุ้ยบ่ไปแกล้งบ่ได้บ่ล่ะว่าซั่นเด้บัดนี้ผู้หลานเขาผู้โรงเรียนนี่หลานสาวก็
อืม
เพิ่นมาเขียนชื่อยายใส่ไปฮอดแล้วเขาละถามว่ายายให้ผู้ใดล่ะเขียนให้หลานเอ้ายายสิเขียนคืออั่นทางหลานเขียนให้บ่
<chuckles>
อู้ยก็จักแล้วยายก็แฮ่งเขียนหนังสือทางตาก็บ่เห็นหุ่งอยู่เดียวนี่ว่าซั่นเอายายมาเขียนใส่ว่าซั่นเขาเอาใบลอตเตอรี่มาให้
ครับ
ให้เขียนชื่อยายนี่ให้เขียนทับของเขาไปโลดนี่ว่าซั่นบอก
อ๋อ
ว่าคันเขียนทับไปแล้วมันสิได้เงินบ่ล่ะว่าเลยว่าจั่งซี้ว่ากับเขาเจ้า
เออ
เออ
เขาเจ้าก็เลยว่าได้ว่าซั่นเขาแต่ว่าเป็นของเราแล้วก็สิได้ไปตรวจคันตรวจผ่านล่ะคือยายได้เขาก็เลยบอกจั่ง้ซี้
โอ
อืม
คันเอาสองใบก็สิได้สิบสองล้านเนาะ
อ้าวแม่ทำตรวจพร้อมบ่แม่
สิบสอง
ตรวจพร้อมบ่เวลาเราไปน่ะ ตรวจ ตรวจพร้อมบ่
ตรวจแล้วเนาะว่าเป็นใบจริงบ่
ตรวจขึ้นไปตรวจทั้งชั้นสองเป็นชั่วโมงพู้น
อ๋อ
เขาต้องตรวจว่ามันเป็นใบจริงบ่
มันเป็นใบจริงหรือใบปลอม
อ๋อ
อืม
ผมต้องถามไปก่อนเดี๋ยวงวดหน้านี่แหละ
จ้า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 ค่าได้ติ
<laughs> ผม
เฮาอยู่นี่เฮาก็บ่ยากแล้วเนาะเฮาขึ้นเอาแล้วนี่รางวัลที่สองนี่ก็เอาแล้วนี่โลด
แม่น
หนูตาผมถือติ
แต่ว่าคันเฮาไปขึ้นพุ่นนี่
เพื่อเพื่อผมถือที่หนึ่งมันจะได้ไปเอาที่
มันผัดได้ดีกว่าอยู่นี่เด้ล่ะ
แม่นครับผม
จ้ะ
ก็ร้อยเท่าใดล่ะอั่นเขาเจ้าหักกัน
ร้อย
เขาหัก
เงินเงินบ่บ่คือเงินหกล้านนี่เขาหักสามหมื่นนี่มันสิถูกร้อยละ
ละสองบาทบ่
หักล้านสามหมื่นจากแล้ว
เท่าใด
ศูนย์จุดสามบ่
หกล้านหักสามหมื่นนี่
จากประมาณศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสองตัว
ร้อยละห้าสิบตังค์บ่คือ
หกสาม
ก็
จั่งใด
ก็แม่เลยได้หาล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบ่
จ้า
หาล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแม่น
แม่นแล้ว
อืม
แล้วขาดอยู่
ถูกแล้ว
ห้าแสน
สามหมื่นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
สามหมื่นเท่ากับ
ขาดอยู่สามหมื่น
แม่นั่น ร้อยละห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบตังค์
ร้อย
ประมาณ
แหล้วเนาะ
ละห้าสิบตังค์บ่
ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นแหละครับเนาะ
ภาษีเสียภาษีเขา
แล้วแม่งวดนี้เป็นไงแม่งวดนี้
อุ้ยงวดนี้ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบ่แนวบ่อั่นอยากซื้อว่ามันบ่ถูกหลายก็บ่อยากซื้อเลขนี่ก็คือฝันนี่ฝันนี่คือคือจำบ่ได้
บ้านเขาดังตัวใด ครับ
อืม
ถูกน่ะก็ถูกนำลูกนำหลานซื่อๆลูกนั่นเขาก็เล่นโทรศัพท์เขาก็เห็นผู้นั้นผู้นี้เว้าเลขอันนั้นมาจั่งซั้นจั่งซี้เขาเว้าให้ฟัง
แม่มัก แม่มักตัวใดซั้น
เออ
เนาะ
บ่
ลอง
บ่ถ้า
บ่รู้จักฮอดตัวมักนางว่าแต่เขาว่าซื้อเออให้แม่นำแหน่เด้อสูก็ว่า
บ่
แล้วเขาบอกตัวใด
เท่านั้นล่ะ
คิดว่าไหม
แม่งวดนี้แม่เขา
ฮะ
คิดว่าแม่
เขาบอกตัวใดแล้วงวดนี้เขาบอกมันล่ะตัวใดแม่
ลืม
ขอโศกจากแม่แล้วดิรางวัลที่หนึ่งนะ
จำบ่ได้ จำบ่ได้โอ๊ยแต่รางวัลข้างเคียงใกล้ก็คันตัดซื้อหวยใต้ดินก็สิถูกอยู่สองสามเที่ยอยู่ดอกหั้งบ่อัน
อืม ครับผม
อืม
นี้
บ่ตัดสื่อเนาะแม่เนาะ
อืมบ่
อืม
คือว่าล่ะบ่ซื้อหวยใต้ดินซุม
อืม
ครับผม
ลูกแฮ่งว่าอีแม่เซาซื้อซะเจ้าเจ้าเซาหมานแล้วล่ะว่าซี้
อืม
บ้าค่ากูถูกรางวัลที่หนึ่งอีกซุเฮ็ดจั่งใด
อืมครับ
อืม
ซื้อก็ดีเท่านั้นตั่วว่าเขาว่า
จ้ะ อืม
ลางเที่ยเราถูกกันสามตัวทั้งหลังล่ะทั้งหน้าก็บ่ถูกก็มีเดะเนาะ
แม่นครับผมแม่นครับแม่น
แม่นค่ะ
อืม
แม่นแล้วเพิ่นกับเขาวนะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นมีอย่างเด็ดบ่แม่
ฮะ
นั่งอยู่เฮ็ดกับเขาว
อันผู้นี้นี่บ่นี่ดอกพุ่นผู้ตากข้าวอยู่พุ่น
อ๋อพุ่นน่ะ
จั่งค่อยนั่นพุ่นประจำพุ่นล่ะตากข้าวอยู่พุ่น
พูนพุ่น อ๋อครับ
บ่เศร้าหรอกมันถึงเลข
เออ
อืมมื้อนี้ก็ให้เขาเจ้าเกี่ยวข้าว
แล้ว แล้วแม่ซื้อตัวใดงวดนี้ซื้อซื้อแล้วบ่
เมื่องวดนี้ซื้อซื้อตัวใดคะนางแม่ซื้อลอตเตอรี่ตัวใดวะ
ซื้อ
ถามผู้เขาปวดเขาอยู่มันจะได้
บ่แม่ซื้อแม่แม่ของของโตแม่นี่แม่
ถามแม่แหล้ว
มึงมึงจังว่าหั่นล่ะซื้อตัวใดน้อคิดก่อน
เดี๋ยวให้คิดก่อน
เอามาเบิ่งเอามาเอามาเบิ่งเลย
มันอยู่ในนี่บ่มึงกันน่ะ
นี่ครับเนาะโชคดีก็ถือก็
เขาเจ้ามาขายบ่แม่คุณ
ลองที่หนึ่งมาแล้วครับผม
จ้าจ้าจ้าเขาเจ้ามาขาย
ผู้ขายลอตเตอรี่แหม อืม
นี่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 ซื้อไว้ใบเดียวนี่
ใบเดียวนึงบ่แม่
จ้าสองใบหั่นล่ะซื้อซื้อตัว
อ๋อเออสองใบครับผม
ใส่ใส่ใส่
เดียว
นี่เนาะครับเนาะ
โอ้สองเก้า
นี่ครับเจ็ดศูนย์หก
เดี๋ยวเราไปทำงวดนี้มาอีก
หามาถืออีกติ
เก้า สองเก้าครับผมนะครับ
นะคะมันถืออีกเนาะ
อันบ่มีตัวซื้อหลายก็ได้ยินเขาว่ารถนายอันไอ้หมายเลขอันทะเบียนรถนายกตัวนี้ล่ะมีสองเก้าตัวเดียวก็เลยซื้อกันนำเขาเจ้า
อ๋อครับผมเนาะ
ค่ะค่ะ
นี่ครับผมของแม่เพิ่นครับ
มีจักตัวล่ะว่าซั่นมีตัวเดียวว่าซั่น
เนาะ
เห็นนะครับเนาะ
ก็เลยซื้อนำเขาเจ้านี่ล่ะ
เนาะท่านผู้ชม
แม่เพิ่นก็ซื้อเก้าสองเก้าของเลขท้ายครับผม
สองเก้าเก้าสองเก้าสาม
มันมีอั่นสาม
เก้าสอง
โต
สองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
อันหนึ่งก็เลยเอาสองเก้า
อืม
อืม
เฮ็ดหยังกินล่ะแม่
นี่ล่ะซื้อใบเดียวเฮ็ดอันต้มปลาให้เขาเจ้ากินน่ะให้อันจ้างเขาเจ้าเกี่ยวข้าวให้มื้อ
ปลาเออ อ๋อ
อ๋อครับผม
นี้
อ๋อ
นั่นล่ะก็บ่ถูกจักเที่ยดอก
แล้วแม่ก็บ่ตัดซื้อติดแน่สองเก้านั่นน่ะ
บ่ซื้อหวยใต้ดินจั
<laughs> เครื่องมันออกให
กเที่ย
้
บ่ซื้อมาได้ อั่น หลายปีแล้วเดะ
แม่นบ่แม่
บ่ซื้อ อั่น
แต่ลอตเตอรี่มีสองใบเพิ่นเลยเอาใบเดียวเนาะรางวัลที่หนึ่ง
อืมเอาไปเดียวเนาะ
เพราะแต่ว่าว่าขายน้ำบ้านยันคนบ่
เออ
คันบ่มาขายนำบ้านก็
ซื้อ
แม่น
ย้านบ่ได้อยู่
แม่นอยู่
ก็นั่งอยู่ตู้พู้นล่ะ
ครับผม
ยำหน่อไม้ส้มอยู่ เขาเจ้าว่าอีแม่ มาเอาเร็วนี่ ลูกเอามานี่ มันต้องมาเปิดแผงใหม่เดะ ยังทันได้ขายจักใบว่าซั้นเดะว่า
ครับ
เออ
บัดนี้ผู้หลานไพร่ขลาดมาขึ้นเอามาให้ข้อยแหน่หกห้าแปดว่าซั้น เออแม่ก็สิเอาหกห้าแปดว่าซั้น <laughs> เขาละว่ามันบ่มี มีสองใบหนึ่งว่าซั้น เออคันมีสองใบหนึ่งห้า
อืม
ห้าแปด อั่น สองตัวนั่นตัวใดอยู่หน้าก็ช่างเอามาให้แม่โลดเพิ่นว่าโอ้
ทำนั้นนั่นลูกสาวคนบ่ไป
ซื้อง่ายง่ายเนาะว่าซั้น
โป่งไข่นี่ยันใดน้ำมันกัน
อีนั่นเพิ่นว่าอีแม่ให้ว่าแต่เลขห้าแปดเอาไว้ให้หนูแหน่เด้อเพิ่นว่า ก็บ่ได้ซื้อไว้ให้เขาเดะ
นั่งอยู่นำกันแม่คือบ่เอานำกันตั่ว
ยายเลาบ่เคยซื้อ
แบ่งกันผู้ละใบ <chuckles>
เลาบ่ซื้อจักเที่ยเลขเลาก็บ่ซื้อ
นี่นะครับเนาะแม่เพิ่นก็ถือรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับผม
แต่มันบ่ไป
ก็คลิปนี้ก็เป็น
โป่งไข่มันก็ได้แม่
ผมคลิปหน้ากัน
อืมค่ะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเก้าสองเก้าค่ะก็กดไลก์กดแชร์
สวัสดีครับผมพี่น้องซื้อมาแล้วครับเด้อ
กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ
เก้าสองเข้าครับผม ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมั้งครับผม
สำหรับผู้แม่เพิ่นที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ผู้เพิ่นบ่มักซื้อเลข
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เคยถูก
เนาะ
ผม
แต่ว่าบ่มักซื้อ
บ่มักซื้อเลขซื้อแต่ลอตเตอรี่ใบเดียวนะคะ
แต่ว่าซื้ออยู่ซื้อเทื่อละใบจั่งซี้ล่ะ ลอตเตอรี่ก็ดาย บ่ซื้อหลายดอกซุมื้อนี้ก็ดาย
ค่ะ ก็กดไลก์กดแชร์ให้นกนำแหน่เด้อค่ะ
ย้านมันบ่ถูกอือ แต่ว่าอั่นเขาเจ้าเว้าหั้นมันบ่แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ทางคุณเขาเจ้าดังตัว
ดอกโอ้